สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sonya Variety นะคะ มาอัปเดตเรื่องของแอปถุงเงินกันนะคะ เพื่อยกระดับการให้บริการ ธนาคารจะทำการปรับปรุงแอปพลิเคชันถุงเงิน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา จนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เวลา หก นาฬิกานะคะ ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะคะ บริการอื่นๆก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ประกาศนะคะ แอปถุงเงินนะคะ คืนนี้ตั้งแต่ ห้าทุ่มเป็นต้นไปจนถึง หกโมงเช้าของพรุ่งนี้นะคะ ใช้งานไม่ได้นะคะ Sonya Variety ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sonya Variety ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ